ชื่อแล้วเหรอ
ต้องถามหารถ
เซ็นชื่อหรือยัง
ถามหาแล้วครับเนี่ยมาถึงถามหาเลย
แล้วหน้าตาเป็นอะไรที่เป็นเลื่อม
ไม่รู้ว่าเขาให้อะไรจะเอาอย่างเดียวเลย
เงินน่ะมีไหม
ๆเขาวิ่ง
ก็เป็นสาว
ย เดี๋ยวลองจะมานี่ดู จะมาใกล้ๆไปดู เจ้าท่ายังหนาเจ้าเรื่องมากๆอยู่
แดดฮ้อน
แดดฮ้อน
จะไปเบิ่งเห็ดเขาเต็มกระยังนึง
แน่
กันแดด
เดี๋ยวเราก็เข้าไปหาเห็ดเขา
โอ้ยอย่าไปเลยเดี๋ยวเป็นลมแดด
ถ้าไปสิบ่เป็นประเด็น
น่าจะประมาณ
บ่เป็นดอกนั่งอยู่ซื้อมันก็เป็น ไปโหลดมันยังเป็นตืม
ช็อกแน่นอนครับ เชื่อผมเลย
บ่ได้ขึ้นภูแต่หึงเลยสิ
ไม่ได้
งั้นเดี๋ยวพี่ไปก่อน
ไปแล้วบอก
จะแวะไป
ให้ยายไปส่งอยู่บ่ให้ยายไปส่งอยู่บ่
ไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวมาอยู่แล้ว แค่แวะไปทำบุญครั้งยิ่งใหญ่ของชีวิตมนุษย์ การทำบุญแบบเนี้ย บางคนแล้วแต่ทัศนะนะคนเขาบอกว่าไปทำงานไปทำบุญงานศพงานอะไรบางคนก็ถือเขาบอกว่า มันเป็นงานที่ ไม่ดี แต่ในความคิดพี่อ่ะ พี่คิดว่าการไปทำบุญงานศพพี่ชอบ
เอาจริง
เหมือนเราไปส่งเขา
เคยฟังพระท่านบอกว่าไปงานบุญงานศพนี่คือเป็นงานบุญที่หนึ่งคือ เราได้ไปช่วยครอบครัวนั้นด้วย คือเราอาจจะมีแบบมีข้าวบ้านเรามีจะมีข้าวนะคะเนาะ
ต้องใส่ให้รัดกุมกว่าเดิมนะครับ
มีข้าวแล้วก็มีเทียนคู่หนึ่ง
ปิดตำนานไปแล้วนะครับ
ไม้แล้วก็มีเงินเข้าไปช่วยในงาน
ใส่แต่ในบ้าน
มันก็เหมือนกับเราช่วยข้าวเขาในการมาเลี้ยงแขกอะไรด้วยแล้วก็เงินก็ช่วยในงานเผื่อเขาขาดตกบกพร่องอะไร
มันเป็นงานศพนี่เป็นงานบุญนะคะ
ใช่ค่ะ
เคยฟังพระท่านเทศน์บอกว่าการไปทำงานบุญ
บนโอเคหมดแล้ว
มันได้หลายกรณีหนึ่ง
ต่ำสุดเราก็ไม่ได้มองเลย
ไปดูแลจิตใจของผู้เสียชีวิตนะคะ
ใช่ค่ะ
เหมือนกับการไป
ถามว่าเจ้าภาพเป็นดี ท่านไม่พูดเลยว่า
เป็นความคิดส่วนตัวพี่อะพี่ชอบบางทีพี่ไปต่างจังหวัดแต่ว่าพี่ไป
คิดยังไง
ไม่รู้ด้วยซ้ำไป
กับชาวบ้านอะไรเงี้ย บ้านไหนมีงานศพที่ไม่รู้จัก
ก็ว่าจะไป
พี่ก็ไปคารวะแล้วทำบุญกับเขานะ
ไปส่ง
มันจะเหมือนการทำบุญครั้งสุดท้าย
ใช่ค่ะ
ให้กับเขาวันนี้เหมือนกันที่จะไปงานศพของลูกน้อง เป็นศิลปินในค่ายเลยค่ะเขาป่วยเป็นมะเร็งสมอง มาระดับหนึ่งละ แล้วมาครั้งนี้ก็ เหมือนเรามีลางสังหรณ์ส่วนตัวด้วยว่า ทำไมต้องออกจากกรุงเทพมาหลายวัน คือเราค่อนข้างจะมีเซนส์ว่า อยากอยู่ส่งเขาอะ แล้วว่าภาวะวิกฤตแบบนี้ถ้าเราอยู่กรุงเทพณชั่วโมงเนี้ยเราคิดว่า ทุกคนที่อยู่ในสังคมข้างนอกอาจจะ ไม่มีความสบายใจที่คนที่อยู่ในพื้นที่สีแดงมาพี่ก็มา ซึ่งก็ได้ดูแลเขา จนระยะสุดท้ายค่ะเหมือนตอนที่เขามีชีวิตอยู่เขาก็ดูแลเราก็ช่วยงานเรานะคะวันนี้ครั้งสุดท้ายพี่ก็เลยคิดว่า คือถ้าเป็นลูกน้องเราก็เหมือนกับต่างมาดูแลเขา ในฐานะเจ้านาย ฐานะ ญาติผู้ใหญ่นะคะแต่ถ้าเป็นครูบาอาจารย์อย่างอาจารย์เหน่งแล้วก็มา เหมือนมาตอบแทนบุญคุณอาจารย์ที่เคยดูแลเรา อันนั้นหลักยึดของพี่ก็คือ ถ้าเป็นไปได้ พี่ก็จะ ดูแล ในคนที่เกี่ยวข้องค่ะเพราะฉะนั้นหลายๆท่านคิดว่างานศพเป็นงาน ไม่ควรไป เป็นงานเศร้าโศกแต่ในความคิดของพี่พี่คิดว่างานศพเนี่ย มันคนคนหนึ่งทำได้แค่ครั้งเดียวนะงานศพ ถูกไหมคะงานแต่งงานบวชมันยังได้หลายครั้งนะ แต่งานศพมันทำได้แค่ครั้งเดียวสำหรับคนคนหนึ่ง อันที่ถ้ามีโอกาสพี่ก็จะ ไปไว้อะไรให้กับ คนที่ไปค่ะ คนชอบทำบุญเรื่องพวกนี้ถือว่าไปต่างจังหวัดหรืออะไรก็แล้วแต่ถ้าบ้านไหนมีงานศพ พี่ก็ไปคารวะไม่รู้จักหรอกนะเราก็จะบอกว่า เราไม่รู้จักคุณหรอกแต่ว่าเราชื่อนี้นะเราแวะมาเรามาทำบุญด้วยก็ขอที่ส่วนกุศลให้คุณ ไปสู่ภพภูมิที่ดี คือหนึ่งคนหนึ่งครั้งแค่นั้นเองนะคะงานศพวันนี้ โดยส่วนตัว ไม่ได้ซีเรียสว่าไปงานสีดำแล้วมันจะทำให้เราโชคไม่ดี แต่เราคิดว่าไปงานสีดำมันเป็นการทำบุญ ครั้งเดียวในชีวิตของคนคนหนึ่ง นะคะแล้ววันนี้พี่ต้อง เดินทางไปแถวๆเขื่อนน้ำอูนนะคะ ไปฟังสวดมนต์เย็น แล้วก็พรุ่งนี้มีพิธีเผาก็เรียบๆง่ายๆเหมือนกับ ช่วงโควิดแล้วพี่ก็รับเป็นเจ้าภาพให้เขาทั้งงานเพราะเนื่องจากว่า ตัวผู้เสียชีวิตนี้ เนื่องจากการป่วยที่ยาวนานเพราะเนี้ยเงินทองมันก็หายไปกับการดูแลกันเพราะเนี้ย เราคิดว่าเรามาส่งเขา ก็น่าจะเป็นกุศลสำหรับทุกๆคนเนาะ งั้นเดี๋ยวก็อาจจะหายไปสัก 2-3 วันวันนี้พรุ่งนี้อะไรเงี้ยค่ะลุงก็ทำบุญค่ะ ได้ โอเคขอบคุณนะคะขอบคุณทุกคนนะคะขออนุญาตก่อนค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ ค่ะ
ขอบคุณครับ ฟารุ
ขออนุโมทนาสาธุบุญด้วยค่ะขอบคุณค่ะ
อีก 2-3 วันเจอกันไม่ได้ไปไหนนานหรอก
ค่ะคุณรัชนีผู้บริหารชามาดิพีชนะคะลาลุงพลป้าแตนนะคะไปหายไปสัก2-3 วัน
เรื่องนิทานกล้อง
จะไปงานบุญค่ะบุญศพนะคะน้อง
อ้าวเหรอ
หมอลำ ทีมงานหมอลำที่เคยร่วมงานกันกับ